สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 26 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมารับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะครูจันทรเล่ามาบอกเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็มีไทบ้านนะคะเพิ่นได้นำของ มาให้ปู่ขอตัวเลขโชคลาภพร้อมนะคะ เอามื้อนี้ค่ะ แนวทางของปู่สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเดินบ้านแนบเรารวย
ค่ะ
456ไว้ใจแล้วผมว่ามันหลักพุทธรัฐแฟนคลับตัวประเทศ
มาถามคือเก่าได้อค่ะ ปู่มื้อนี้
เดี๋ยวว่าก็จะมาเอา อยู่แต่ว่า บ่ได้ติดเติมเน็ต
อ๋อค่ะปู่
มันก็ง่ำขึ้น หมด
ค่ะ
ว่าจะบ่หมด หมดเดือนแล้วได้มาก็เติมเศร้า
ค่ะปู่ เพิ่นเอาอีหยังมากกว่าค่ะปู่
เอาอีงางไหมถ้าท่านส่ง
โอ้ของก็เคยมาเห็นเหรอคะปู่
เออมันก็เฮ็ดครั้งแรกเนี่ยอีงางไง
โอ้เฉพาะว่าของก็เคยได้ยินชื่อเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ เพิ่นมาจากทางใดนะคะ
อีงาง
ปู่มาจากทางใดนะคะ
บนลงมือ
โอ้ใกล้ๆปู่ตัวนั้นแม่นบ่คะ
เออ อีกกันเดียวกันนั่นละ
เออค่ะปู่
เอาไฟ
ค่ะ
เอาไฟเอา เพื่อเทหมอมา
ค่ะ <coughs> ฟืนบ่เปียกเป็นหยังติคะปู่ฝนตก
ปีนั้นก็ตั้งซุ่มนี่นะ
ค่ะ
ว่าก็จะไม่เฮ็ดว่า
ค่ะปู่
จริงๆว่าก็เฮ็ดของแรกนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่างาน เสียงขึ้นบ่ได้
อืมค่ะปู่
บ่ได้ ไปไถนา
ค่ะ
ตัดต้นกล้วย
ค่ะปู่
ต้นกล้วยบ่ถอดยอดวะ
ค่ะ
ตายได้ต้นกล้วยกัน เป็นว่า ขังเติบต้น แล้วไม่เห็น
ค่ะ
งามอยู่เด้
ค่ะปู่
งาม ได้ 446
446หรือว่า46ค่ะปู่
446
อ๋อ446ค่ะ
ก็เป็น60
446กับ60ค่ะปู่
แต่ว่า มันแตกแล้วเป็น มันแตกแล้วมันเป็นอย่างๆมันเลยเป็น6 460มาเนี่ย
โอ้460ว่าติค่ะปู่
446มันเรียกว่ามันเรียกว่าเป็นไทยที่สุด
ค่ะ
มันไทย เลยไทยกว่านี้
ก็สิเป็นอันคืองวดก่อนนั่นปู่ที่เขาเจ้าเอาหยังมาเฮ็ดหั่นนะที่มันมี4มี4มี5มี0นั่น ตอนปู่ทายมามันบ่ได้คู่กันเนาะบัดนี้เพิ่นเอาไปมามันได้มาคู่กันสามตัวนี้ ค่ะ
มันเลย 450
ค่ะ ผู้เพิ่นเอามาเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะปู่เนาะ
เจอยศมันถือเยอะคนถือโต๊ด
ค่ะ
ครับ ก็เป็น ตัวเพิ่น
ค่ะ
ก็นี่เพิ่นก็มาเอานี่นะแต่ว่าก็ เลข446นี่ครับ เคยเที่ยวอยู่ได้เคยออกอยู่ได้
ค่ะปู่
โดนละหลายปีละ
เอาตัว446นี่บ่คะ
ปีกายนี่มั้งปีกายนะ
ค่ะ
ยัง ปี666นี่นะ
จ้า
ถ้ามือเดียวสิส่งไปเบิ่งนะ
จ้าปู่
บางทายเพิ่นให้ทายอยู่พอดี
ค่ะ
พอดีถ้า เลยทาย
ค่ะ เอาบัดนี้ครูจันทรเพิ่นมาแน่บ่คะปู่คะใกล้แล้ว
ขึ้นกับมาขึ้น
อ๋อมื้อคืนเพิ่นก็มาบ่คะปู่ ค่ะ
ว่า นิมนต์ไปบุญหลานแน่ว่าซั่น
ค่ะ
หลานตายว่าซั่นแต่ว่า
ค่ะ
เรียกว่าหลานผู้หญิงผู้ชายเหรอ แต่ว่าหลานผู้หญิง
ค่ะ
แต่ก่อนบ่ว่าเขาก็ฝันได้40น่ะเนาะ04น่ะ
ค่ะเนาะแม่นอยู่ล่ะค่ะปู่เนาะ
ได้ถามอายุเขาน่ะ
ค่ะ
หลานเท่าไหร่อายุหลานเจ้า มันได้อยู่ในโรงเขาเขียนไว้46 ปีว่าครับ
อืมค่ะปู่
46 ปี
ค่ะ
แล้วมาม่วนไปนี่ฝันมาม่วนไป
ค่ะ
หรือว่ามีงานศพว่าวะ ถือว่า บัดมีอยู่งานศพอยู่วัดหนองพอกแต่ว่าคนละคนไป
ค่ะ
คนผู้ชายกันผู้ชายคนละคนคนละตระกูล
ค่ะ ก็กับปู่นี่ก็ฝันก็จังฝันลางบอกเหตุเด้เนาะค่ะปู่
เออ
คือตอนนั้นปู่ฝันว่าได้ปิ้งไปบิณฑบาตได้ปิ้งปลาก็ได้ปิ้งปลามาอีหลี
เออ
ค่ะ
นั่นอยู่เก่าเลยคนละ นี่นะก็เดียว ที่หกเราบอกที่หกนั่นละ64
ค่ะ
46นั่นแหละเราบอกที่
ค่ะ
40นี่ออกมาอยู่ที่40บอกมาหรอก ที่ศูนย์มันถูกแล้ว ตอนเลขนี่
อืม
นางสมาธิมันเป็น15ได้เลขนางเงินมีงาน
ค่ะโอ
เดิน้ มา15นะ
สมาธินี่เห็น15นะคะปู่
แต่ว่าเล่นน้ำมันต์446กับ60
จ้า
ที่งานต้มเกียงมันเป็นแบบว่ามันคือที่งานทั่วไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิท้ายไปเบิ่งหนูจะว่า บ่เห็นชัดคือยัง แต่อยู่ไกลคิดว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าให้โชคให้ลาภหรือว่าป้องกัน ยิ่งบ่ออกเพิ่นได้เพิ่นว่า
อืม
เขา เริ่มมาเห็น
ค่ะปู่
เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่รู้สิเอาเงินสตางค์แดงเป็นหูมาให้ว่า
โอ้ของโบราณเพิ่นหลายเนาะค่ะ
หลายอยู่
ค่ะ บ่ได้ตรงกันนี่ล่ะเนาะกับครูจันทรนะคะปู่
เออตรงกันอยู่ขึ้น
จ้า
ยัง บ้านบอกยังหมดแล้วว่ายังหมดแล้วว่า
ค่ะปู่
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวกล้วยมันได้มา
อืมโอ้คำเลยตัวนี้ เอางัวเอาควายเข้าคอกเพิ่นจั่งค่อยมาบัดติค่ะปู่ ค่ะ
มันอยู่ใกล้ๆมันบ่อยู่ไกล
เออ วันนี้ปู่มักตัวใดนะคะปู่
แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้พวก มัก79นะ
ปู่มัก79ค่ะ
มันเข้าสูตรตั้ง3สูตร ตั้งจิต
ค่ะ
อยู่ได้อันตลาดก็79
ค่ะ
อยู่ในสูตรแต่ว่าก็79กูได้มัก79
ค่ะปู่
มัก ตัวคือ79
อืม มักส่วนตัว79เนาะค่ะปู่
แต่ว่า เลขนี่ เบิ่งนั่นเบิ่งอยู่ในที่มันนี่ถ้ามันออกกัน ออก4ออก0ที่แล้ว มันจะเป็นคล้ายๆกับ41 1 1 4เด้แต่มันขึ้นได้ไหม
ค่ะ
แต่มันขึ้นได้คือ14
ค่ะ
14ก็มาจากอยู่ใน จุดประจำมันมี184ไหม
ค่ะ
แต่ว่า เพิ่นกระซิบอยู่ในยิงอ่างเพิ่นกระซิบอยู่เด้เพิ่นบอกว่า4หลักร้อยว่า
โอ้ค่ะปู่
4หลักร้อยเป็น100%เลยนะ
4หลักร้อย100%ค่ะ
เพิ่นว่า4หลักร้อย100%เลยว่าเพิ่นมาทำเลย
ค่ะ
อยากมาทำเลยพระยิงอ่าง
อืม
ทำฮะ
ค่ะ มี14อัน คู่หนึ่งเนาะค่ะ ปู่แม่นบ่คะ
14กับอัน79นี่ล่ะผู้มัก
โอ้ค่ะปู่
ใกล้จบไปล่ะ
พอดีค่ะปู่พอดีเวลาให้พรได้ค่ะ
ก่อนแบบที่ตัวประเทศเพิ่นเอาที่หงางมาเฮ็ด เราลองถึงได้ รุ่นใหม่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแต่ใกล้เลยเดีย
ค่ะ
มันยิ่งบ่ออกพุ่นว่า นะครับ ตัดต้นกล้วยแล้วบ่ถอดยอดพุ่นเนี่ย
อืมค่ะปู่
ตายพุ่นแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้นกล้วยต้น เอาไปใส่นี่ผู้หญิงย่างขามนี่ปั๊บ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 พุ่นเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นว่า มีมันไปได้หลายอย่างไปทั้งเสน่ห์ไปทั้ง มหานิยมไปทั้ง ปังทั้งร่ำรวยไปสิได้มหาเมตตา อีหงางเป็นอีหงางแต่ว่าบ่คือหมู่แหม
ค่ะ
ว่ามันตาแดง เจ้าเป็นก็ยังส่งเคียง
โอ้บ่ได้ตาแดงเนาะค่ะปู่
ได้เห็นลงเบิ่งเห็นแรงที่ดีเนี่ยแหละต้องไป
ค่ะ
แอปที่เบิ่ง ที่ห่างกระทายไว้อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจบอันรายการเนี้ยก็ส่งไปให้แอดมินละ
ค่ะ
ให้แอปที่เพิ่นได้เบิ่งนำ
ค่ะ
เบิ่งตัวเลขผู้ใดมักก็ยังค่อยเอาผู้ใดบ่มักกลายไปละกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel คนรักคนสลัดให้เพิ่นได้เด้อ ละมีความสุขความเจริญสุขสุขคนแฮปปี้
ค่ะ
บ่มีโรคมีภัย ผู้ใดอยากสั่งยาก็รอก่อนบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เครื่องสุก
<laughs> ค่ะปู่
นี่ แอดมินจะตั้งปลอดภัยผู้ใดก็ คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
พอจะส่ง
ค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะจาก ปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะได้สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับตัวเลขในคลิปนี้ค่ะ นำมาให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณานะคะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดานะคะเอาไว้ พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ